สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEE X สอง นะครับผม
อ่า
ก็วันนี้นะครับทุกคนทุกคนก็จะเห็นนะครับนี่ครับผมได้ไปซื้อเอ่อเขาเรียกว่าสาหร่ายพวงองุ่นมานะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็ขายอยู่ข้างทางนะผมก็เลยแบบเออเฮ้ยแม่งน่ากินดีว่ะคือเราไม่ได้กินมานานมากแล้วนะครับผมก็เลยจัดมาสามกล่องนะครับผมเต็ม
พี่ลองดมอันนี้ดูอันนี้โคตรหอมอ่ะ
คืออะไร หอมเหี้ยอะไรแมงดาไอสัตว์เอ้ยกูโคตรเกลียดเลย
ก็ว่าจะเก็บไว้แกล้งพี่เจมส์ซะหน่อย
ทิ้งเลยครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยคลิปนี้พี่ขอซักคลิปนี้พี่ขอหนึ่งร้อยไลค์พอนะครับทุกคน
แต่มันเลยอยู่แล้วแหละ
ช่างมันถ้าเกิดเลยก็ถือว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามีอยู่สามกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะแข่งกันกินนะครับใครกินหมดคนนั้นก็กินหมดนะครับไม่มีของเราอะไรให้
อ่า เอาคือคือหลายคนถามมาว่าพวกเราหายเป็นโควิดหรือยัง
อ่ะ ก็ดีขึ้นมาแล้ว
อ่า
ดีขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าก็
ไม่มีใครถามหรอกอยากถามเองนี่แหละ
<laughs> มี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 คนถามอยู่ว่าพี่หายกันแล้วหรือยังก็
ใช่
ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับทุกคน
ในระดับหนึ่งเลยแหละคือจะพร้อมหายแล้วอะ
ใช่ใช่
รอวันหายอย่างเดียวอะตอนนี้คือหาย
อืม ก็คือไอ้ไอ้ดูดบุหรี่แล้วอะเอาแค่นั้นแหละ
พี่ก็ดูดนี่พี่ดูดก่อนผมด้วยซ้ำ
นะครับมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็น
เฮ้ยอันนี้
อันนี้
อันนี้ละ
อ่าพูดก่อนพูดก่อน
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ตีร้อยหนึ่งใช่ไหมกล่องละร้อย
อันนี้กล่องละร้อยครับกล่องละร้อย
สามกล่องก็สามร้อยเนาะ
ใช่อันนี้คือน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ซีฟู้ด อ๋อพี่คิดว่าถ้าน้ำจิ้ม
เทนี่เลยน้ำจิ้ม
มันกินกับอย่างอื่นน่ะ มันจิ้มกับน้ำจิ้มอย่างอื่นพี่ว่ามันจะรสชาติยังไง
ก็
อร่อยไหมพี่คิดว่า
ก็อร่อยแต่ว่ากูว่าอันเนี้ยอร่อยสุดอะ ซีฟู้ดเนี่ย
นะแต่มันคือมันคู่กันแล้วอะแต่แค่อยากลองกับอย่างอื่นบ้างอะ
อืม ใช่มาทุกคนนี่ครับก็คือแบบสดๆเลยติ่งๆตึงๆเลยไม่ได้ทิ้งเอาไว้นานนะก็คือเพิ่งซื้อวันนี้ก็คือ
ประมาณชั่วโมงนึงอะ
ซื้อวันนี้ก็เลยจัดกินวันนี้เลย
เอาเดี๋ยวลองชิมดู
อืมกลืนน้ำลายกันครับ อืม
คือแบบไม่ได้กินนานแล้วอะ
ใช่ไม่กินนานคือเอาจริงๆกูก็ชอบเลยนะกูชอบมากเลย
นะ ซื้อมากินบ่อยๆแต่ไม่ได้กินนานมากเลย
อืม ชอบมาก
มันโคตรกรอบอะ นี่ประมาณทิ้งไว้ประมาณไม่ถึง
ประมาณชั่วโมงเดียว
เออชั่วโมงเดียว ซื้อมาตอน หกโมง
อืม
ตอนนี้เที่ยงคืน
<laughs>
ชั่วโมงเดียว
เกินสี่ชั่วโมง
ใช่เออแต่ยังกรอบ
อืม
ดีดีดี
อืม
อยากรู้ว่า
อืม
ถ้าสมมุติเราแช่ไว้นานอย่างเงี้ย เราปล่อยทิ้งไว้นานอย่างเงี้ย
ถ้าปล่อย
มันจะพอมันเหี่ยวใช่ไหม พอมันเหี่ยวปุ๊บแล้วเรา
ใส่น้ำแข็งอ่ะ
ใส่น้ำใส่น้ำแข็งมันจะฟูให้เหมือนเดิมปะ
ก็น่าจะฟูแป๊บเดียวอ่ะ
อืม
แต่ผมเคยเอาไปแช่นะ แช่ปุ๊บเหี่ยวเลย
<laughs>
อืม มันโดนความเย็นแบบมันโดนความเย็นแล้วมันเหี่ยวอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากกินกระบองเพชรอ่ะ
โอ้โห
ผมอยากกินกระบองเพชรเขาบอกมันช่วยเรื่อง เบาหวานปะ
ไม่รู้
อืม
อร่อยเหรอขมปะ
ไม่น่าขมแต่มันก็จะเยิ้มๆแบบนี้แหละ เห็นผมเห็นคน
เฮ้ยมีอีก
ผมเห็นหลายคนกินละผมก็อยากกินบ้างครับ
ไอ้นี่อีกอย่างนึง
อะไร
อะไรวะที่พวกพี่ทาหน้ากันน่ะ
อ๋อเออว่านหางจระเข้
เออนั่นแหละนั่นแหละเขากินได้ใช่ไหม
มันกินได้เหรอ
เคยเห็นคนกินอ่ะ
กระบองเพชรไม่ใช่เหรอ
ว่าหัง
เยิ้มๆเลยนะ
มันจะใสๆเลยอ่ะ
ว้าว อ๋อทำเป็นวุ้น ที่เขาลอกลอกออกแล้วใส่น้ำอ่ะแต่ของผมผมยกให้สาหร่ายผลองุ่น
คงงั้นแหละ ก็มันอร่อย
ที่หนึ่ง เพราะว่า
มันคือผลไม้หรือคือผักวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ตามตมอ่ะ
เอออยู่ในน้ำ
เขาก็ต้องเลี้ยงเอาไว้แหละตอนเนี้ย เออน้ำจิ้มทำเองก็ผมว่าก็ดีอ่ะให้ทำเองอ่ะเพราะว่ามันจะได้คุมเผ็ดได้ไง
อันนี้ร้านทำมา
แต่อันนี้ร้านเขาทำให้ก็คือแบบทำมาไงก็ต้องกินงั้นอ่ะ
อืม
มันเผ็ดอ่ะ อืม เยี่ยมก็คลิปป่านะทุกคน ตอนแรกวันเนี้ยผมจะลงคลิปตะลุยป่าให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่า ยังตัดไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับอาจจะเป็นคลิปตะลุยป่านะครับก็อยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ มากันดูได้
อ๋อนี่คือจะลงพวงองุ่นก่อนใช่ไหม
ใช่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  เนี่ยพวงองุ่นก็ลงวันนี้แหละ อืมลงเลย อยากให้พี่ทำคลิปแล้วก็ ลองคอมเมนต์ดูเดี๋ยว
อยากให้กินอะไรอยากให้ทำอยากให้ไปไหนเพราะผมมีแผนจะไปตกปลานะ
อืมอยากให้กินอะไรก็ ใช่ใช่ใช่ เร็วๆนี้พวกผมถ้าเกิดพวกผมหายนะ
บึงสำราญ
เจอกันบึงสำราญใครที่แบบว่าบ้านอยู่แถวนั้นก็ เดี๋ยวเจอกัน
ไม่ต้องมา
มาดวลมาดวลเบ็ดกันหน่อยคือพวกผม
ตกปลาหนัก
พวกผมเซียนแล้วไง ครั้งที่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมไปกัน
ปีหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ประมาณ ปีหนึ่งได้แล้วอะที่ไปอะ
ใครบ้านอยู่ในละแวกโซนบึงสำราญก็ บอกผมด้วยนะครับว่าเปิดหรือเปล่า
เออเออเออใช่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 
ลองคอมเมนต์มาดูเผื่อเขายังไม่เปิดไงแล้วเราไป สวยเลย
อยากไปเมืองนอก
หึ
อยากไปเมืองนอก
อะไรอยู่ดีไปเมืองนอกแล้ว
อยากอยาก
อ๋อไปกินสลัดขององุ่นที่ญี่ปุ่น
อืม อืมแซลมอนไง
เออ กูพูดแซลมอนอยากกินเลยว่ะ
เอ้ย หาร้านกินโอมากาเสะกันบ้างไหม
นี่เอาวากาเซ่
ไม่ไม่เคยกินไงอยากลองไง
ตังไม่มีจะแดกเลยนะ โอ้แต่เมื่อเอากล้วยมาจิ้มดิ
มันจะไปแดกได้เหรอพี่ นมมา
อะไรอะโชยุ
นี่ซอส ซอสภูเขาภูเขา ลองดู
ทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยมึง กูว่าแล้วต้องทำได้อย่างเงี้ยกู
อร่อย ลองดู
มึงอร่อยทุกรอบแบบไอ้
เอาพี่ลอง ไง
ก็พอกินได้มันเค็มๆอ่ะ
เออ
เค็มกับเค็มเจอกันอ่ะ
อืม
เค็มเค็มเลยนี่
เป็นไตเลยทีนี้
ไปเลย
พอไหมวะอยากพอแล้วอ่ะมันเผ็ดอ่ะ
อืมเผ็ดฮะต่อไปตากล้วยดีกว่า
อืมเรามาชิมเบิงกล้วยจ้าง
อันนี้เก็บฮะกล้วยแกงคืออะไรกล้วยแกง
มาชิมกล้วย
ขอท่าน้ำ อืม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ แล้วก็
กินกล้วยก่อน
กินต่อเพราะว่า
ดูกล้วยดิมึงดู
อืมแม่งลูกโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ดูนี่มือผมนะเนี่ย
เดี๋ยว
เนื้อขาวขาว
อืม อืม อืม
หวานอ่ะ
โคตรหอมเลยกล้วย เนี่ยจะจิ้มให้ดู มันจิ้มไหนนี่มันจิ้ม เดี๋ยวหาไม่ติดนี่นะติดนะ อืม แย่ไปหน่อยวะ
ไม่อร่อยดิ
อร่อยกล้วยอ่ะอร่อย
อืม
อืม ดีขึ้นนะ อืม คุณการถ่ายคลิปที่แบบว่าดูแบบ
วันชิวๆชิวๆ
คิวก็ดูเงียบๆหน่อยเพราะว่า เราออกมาถ่ายข้างนอกไงมันไม่ คือตอนนี้เขานอนกันหมดละ
ใครนอน
อ่ะในบ้านคนในบ้าน ย่าผมก็นอนหมดละ เงียบมากได้ยินแต่เสียงแบบเสียงลมยังไม่มีเลยนะจริงๆดูเวลาเหรอ
อืม
อืม
เที่ยงคืน สี่สิบแปด
อ่ะ เงียบอ่ะ
แต่พวกผมไม่นอนไงเล่นเกมกัน
ใช่ใช่ใช่
แน่นจมูกด้วย
อืมจมูกก็แน่น หิวก็หิว คือเนี่ยผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ตั้งแต่ตื่นมา อืม คือไม่ลงว่าอิ่มว่ะ อิ่มไปหมดแล้วกล้วยกันโอ้โหได้
เดี๋ยวกูยัง
กล้วยก็แน่นไอ้เหี้ย อืม
ลองอันนี้ดูไหมพี่ ลองไปวางบนพื้นดูไหม กูเห็นเขาชอบในการ์ตูนมันเอากล้วยไปวางใช่ไหม
มันจะลื่นนะ
เออ มันลื่นจริงเหรอวะ
แม่งสวยเนอะ
ลูกหนึ่งอิ่มอะพี่
อืมอิ่มเลยอ่ะจริงลูกหนึ่งอ่ะ
แล้วเล่นด้วย
<laughs> ติดเล่นไปไหนวะทุกคน ผมขออีกคำนึงกันเวลากินของหวานแล้วมันเสี้ยนอีกแล้วเนี่ย อืม อืม อ่ะโอเคทุกคน ทุกคนคงเบื่อแล้ว ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปกินสลัดพวงองุ่นนะครับ ใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า
พี่พูดว่าอะไรนะตอนแรกเลยอะ
บาย พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วแล้วกูไม่พูดเอง
ฮะก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอืม
ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับวิดีโอหน้า
อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TEE X สอง ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีคร
บ๊ายับาย
บบ๊ายบาย พี่เหมือนเหมือนเราเพิ่งแบบเพิ่งหัดทำคลิปครั้งแรกอะนะ
เออ
เหมือนเพิ่งเปิดช่องอะ
ไอ้เหี้ย ไปทุกคนเจอกัน
บ๊ายบาย